สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกมRandomizer ครับซึ่งวันนี้เรามากับเทนโด แล้วก็ฟีฟ่าแล้วก็แบ็ค หรือภูนั่นแหละคือเขาคือภูครับ ผมได้ปืนระดับ
ความซ่า
กัน เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่
ความซ่ามี
เอ้ยยูมา
สุ่ม มันไม่ใช่พัมซ่าอย่ามั่วเอื้อ
ขอโทษที่กูทราบว่า95ก็เต็มถัง
ไป
เย้
เรียกว่าปืนระดับสุดยอด
ปืนได้สุดยอดเหรอ ต่อยโอ้เย้เย้เย้ปืนกองปืนกอง
แดดซ่าแดดซ่า แดดซ่า
กูหายกลางกาเลย
ฮู้ฮู้
เราเก็ต
ฮู้ฮู้
ลาเชอร์ ระเบิด
ฮู้ฮู้
นี่ เฮ้ย อย่างนี้ต้องเอาปืนโกงมาเปล่าแป๊บนึงอย่าเสกแป๊บโอเค
ฮู้
12 นาฬิกา310องศายิงแม่งเลย
เสกเลย
ฮู้ฮู้
330 องศาตายเลย
โว้ยโว้ยโว้ย
ฮู้ฮู้
เออ เรือระวังเรือน้อยแล้วลุมแล้ว
อ้าวแล้วว่าฉันได้ปืนโกงแล้ว
ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้วเรียบร้อยปิ้วปิ้ว
อุ้ย อุ้ย แตก
แล้วมีประตู
ไป เรามีกำแพงอะเอาป่ะเอาป่ะเรามีกำแพง
ประตู วันช็อต
รู้สึกว่าเหมียนมีใครอยู่ด้านบน
โอ้ใคร
ถือสไนเล่นด้วย
โอ้ยอย่าพึ่งสิครับ อย่าพึ่งสิครับ
ไม่ย้ายเราพักจับสไน ย้ายเราพักจับสไนมันโกงเกินไป
โอ้โห
<laughs>
ร่วมมือกันไหม
โอเคได้ <laughs> ตกลงโดยดี ตกลงแต่โดยดีด้วย <laughs> ตกลงแต่โดยดี
โอ้สวัสดีเทนโด
<laughs> อะไรอ่ะ เอออ่ะ ใครยิงวะ ใครอ่ะ เอ้า เดี๋ยวเหรอ เฮ้ยระยะไกล100 เมตร
ด้วยตัวเองได้
เรามีปืนเล็กๆแต่โหดๆเสียงอะไรวะ
ตาย โดนผูก
เก็บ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  เปลี่ยนปืนดีกว่าเออ
มาดิมาดิมากันอะช็อตกันอะ มีข้อเสียอยู่ใน กล่องได้
เฮ้ย ปืนโคตรรัว
เออตายเกิด ไอ้ปืนเราจำได้มัน
อ่ะ เฮ้ยวิชาล่องหน
แต่ลองงง อันนี้ของ
นี่ย้ายเหรอ
เสียงปืนโคตรดังเอ้าไอ้แม่นะตกน้ำ
ไอ้เฮ้ยเว้ย เฮ้ยเราว่ามันขี้โกงเกินไปอ่ะร่วมมือกันน่ะ ไม่ยุติธรรมเลย
ทำครับ
ร่วมมือด้วยได้ไหม
เอาเนื้อฆ่าใครอ่ะ
แต่แล้วฆ่าใคร
เอางี้ดีกว่าใครได้ปืนโกงลุมกันฆ่าโอเคป่ะใครได้ปืนโกงลุมกันฆ่าแต่ใครได้ปืนกากก็ต้องช่วยคนที่ได้ต้องช่วยคนที่ได้ปืนกากเหมือนกันช่วยกันฆ่าตน
คนเดียว
คนที่ได้ปืนโกงหรือของโกงอะไรสักอย่างเอาปะล่ะ
รู้สึกว่าเหมือนมีคนกำลังเล็งหัวเราอยู่
อ้ำ
Stop what you're doing. It's dinner.
โอ้ได้ปืนกากว่ะโอ้ ไอ้นี่มันได้ปืนก่อน
มันเป็นปืนกลปกติทั่วไปธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาบ้านพี่มึง
นี่ปองไอ วอ
Stop what you're doing.
ไม่มีใครกลัว
ธรรมดาจะตาย
อะไรไอวอแล้วเว้ยไอวอโหดตึงๆ
เป็นกลธรรมดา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 
เออ
เอื้อ
อันนั้นไม่มันไม่ธรรมดาต้องฆ่า
เฮ้ยปืนเทนโดเราจำได้เราเคยแตะแล้วเราก็ฆ่ายาวๆเลย
ปืนบูมัน ปืนบูกองกว่าอันนี้มันยิงเดียว
อุ้ยไอ้ปืนทีเดียวเรื่องสองปืนยิงทีเดียวปืนยิงทีเดียววันช็อตปั๊บ
ลูกดอกมันรอ ลูกดอกเลย
ปั๊บเอือก
โอ one shot
ปืนอะไรวะนี่
โอ้ ไม่กิน
เอาขี้ไปกิน ขี้เอาขี้ไปกิน ไปละ อ้าวโอ้ยตกเหว โอ้โหเสียงปืน
เฮ้ยคาร่าของโกง
อาล่า ระยะไกลระยะไกล
แต่ใช้เป็นอะโกงมาก
เออเล่นไม่เป็น
คาร่าเพื่อ
เราเล่นไม่เป็นเราคิดบางกากนะ
เออ
แต่มันใช้เป็นอะมัน
มัน โหด โกงด้วย
ใช่เราใช้อะเทนโดนี่ต้องลุมเราเลย
ใช่
โอ้ AW โอ้อยากได้
ไม่ใช่บิวมันเป็นปืนกลแต่มันเป็นแบบสไน
เธออยากได้ปืนสไนอะ
หรือว่าปืนกลแบบสไน
ชอบสไน
แล้วก็สอบโอ้ยชอบผ่อง สอบผ่องสกปะกะ
เออ ตายกันด้วย เฮ้ยเราคิว32ภายในแป๊บเดียว
ได้ปืน อุ้ย
โอ้ได้เวลาล้างบาป
ไม่จะตาย เออ แม่สไน
ล้างบาปล้างบาปด้วยโคมไฟ
เออเจ้าไปที่คอยเลย
เฮ้ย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 
โอ้
โย
ไม่มีใครหยุดเราได้
ยูเอามันมาสร้าง
เออหนีดีกว่าเออ
ไม่มีใครหยุดเราได้ แข็งแกร่ง
มีเดโดไม่เกียนะ
แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง
ว้าย ไอ้เหี้ย
แข็งแกร่งตายหมดตายหมดตาย เอื้อ ยิงจากระยะไกล
ตายหมด เงียบ
โอ้
เฮ้ย เอา speed boost
โอ้ได้ปืนกะเอ้ย
speed boost มาแล้วจ้า
ไอ้พิธีกรที่ไม่ได้แต่ง
เฉือนหน่อยเฉือนหน่อย เฉือนหน่อยเฉือนหน่อยขอบคุณ
ไม่ได้ตาลูกมัน
ปุ่มอะไรอ่ะผมรู้ผมลืมวิธีใช้หมดแล้ว
ไม่เชื่อ
เล่นยังไงโน่ใช่ไหมมันเล่นยังไงใช่ไหมเราว่ามันเล่นยังไงวะ เอือยิงกูด้วย เสียงโคตรดังเลยขอเปลี่ยนเสียงไปนึง เสียงเกม เย้ มันมีนี่สไนพีเช็อต
ไม่เขาลืมวิธีต้องเล่นตรงไหนล่ะลุมก่อน ดูดิ
ยิงไม่เลือกห่าง
เล่นเล่นเป็นยิ่งกับ
โอ
ผี
้
เรียบร้อยแล้วบัก
เสียงซ่าๆมีอยู่
เราลืมวิธีเล่นไปแล้ว
ไปเล่นอะไรล่ะแม่งคิวโคตรเยอะเลย
โดนรอบแค่รอบเดียวค่ะไป42อะ แล้วได้เบรกฟัสด้วย
โอ้ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
โอ้ยเหี้ย
ตกใจหมดเลย
มาจากไหนกันเยอะวะ
อยู่หลังตั้งนานแล้ว ไอ้แบบนี้มีรถไฟใช่ไหมล่ะเราเชื่ออย่างนั้น
ไม่มีไม่มี
อย่ามาหลอกเราว่ามี เฮ้ยเสียงคุ้นๆเสียงคุ้นๆเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนลุมลุมลุมระบักเร็วระบักได้วุฒิกอง
อะไรอะไร เฮ้ยอาวุธโกงอาวุธโกงอาวุธโกง
วีเล่นไม่เป็นเว้ยเล่นไม่เป็น
โอ้มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งไปแล้ว
วี
โอ
แต่กั้นค้อ
เอื้อ
แก
อ้าว เราได้ไงวะ โยโย่สาวช่วย
ลวกมามาโซว
ได้ของกากว่ะ
จากว่ะ
โอ้กากโอ้ย
<laughs>
เอาคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดมุดเลย
ฟีฟ่าค่ะระวังแล้วระวังแล้ววุดกอง
กากจะตายมันยิงช้าด้วยเลยเห็นไหมเนี่ย
ขากูขาดไปแล้ว
ไม่เชื่อมันเทพเว้ย
แถมยิง ทีเดียวไม่ตายด้วยต้องยิง
มัน damage 80
เรามีปืนฉีดน้ำนะ จะสู้อะไรได้
ไม่ปุยฉีน้ำถ้าไม่ใช่แบบบ้องใหญ่อะ ก็กาก
เอื้อ เดี๋ยวมันตายดีกว่าเพราะปืนฉีดน้ำมันกาก
อ้ว โอ้ยปืนเทโดเก่งจำได้เราจำได้
นี่
เอ้ยไอ้นั่นมันมี
ปืนมึงก็เก่งไปแล้ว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 
โดมันดี
อุ้ยใครมาขี้นะ
ขี้ตัวเองตายแล้วก็ตก
ว่ามาโซ่อ่ะ
ขา98ขา98 sniper rifle อีกแบบหนึ่งจำไม่ได้แต่ไม่ชื่อ rifle กันแล้วเรียก sniper แล้วกัน
200
ว้าโดนไหลหลังไอ้มันมีปืนโกงไอ้ภูอะไรเนี่ยไอ้ noob ไอ้ตัวไอ้ noob เนี่ย
ตามซ่า
อะไร
แล้วมีใครเข้ามาอีกไหมอะไรเข้ามา
ทำซ่าเลยอะเทนโด เทนโดไปบอกว่าภูเป็นพัมซ่าแล้ว
กูยิงผ้าเอาผ้าไปกินผ้า
ชื่อก็บอกอยู่ไม่ใช่พัมซ่า
ชื่อมันเหมือนพามซ่า
ขาตนะ
ชื่อมันพาม
ชื่อ
จับไปฆ่านรก
ซ่า
เขาคือภูไม่ใช่พัมซ่า
ตายในมุม
ต้องไปบอกเขา
เฮ้ย
อาเช้าไม่ต้องใช้คาร่าหรอก รู้ว่านายใช้ไม่เป็น
แต่ไม่เป็น เออ มาให้ ไอ้ปุ๋ย
เขาไม่ใช่พัมซ่าเทนโดอย่ามา อุ้ยปืนโกงแต่ชักกระสุนโคตรนานจำได้ พัมซ่าได้ปืนที่ชักกระสุนโคตรของโคตรของโคตรนาน
แต่มันเป็นปืนโกง
แต่มันยิงชักกระสุนไม่เสร็จเลยตอนนั้นเออ
มันภูสปินไร้ลาว
อะไรวะเนี่ย เอาปืนเขาดอกไปกิน
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ
ไม่ โอ้ โดนลุมปืนยังไม่เห็นโกงตรงไหนเลย
เฮ้ยได้บิ๊กกันเหรอ
โกเด้นกันไงล่ะ
อยากจะบอกเมื่อกี้คิวมาได้5สเปซแล้วแต่ว่าจะมีไอ้นั่นในกล่องอะ
มาดิ
เรามีกล่องแล้วเมื่อกี้ฆ่าไปได้5คนแล้วอเล็กฆ่าเราก่อน
ดาบแดง
โอ้
สุดติด
จะได้ แต่ได้กล่อง เกิดฆ่าได้หมดนะ เล็กมาตายดีกว่า รู้ว่าเล็กอยากตาย
ถามยังอเล็กบอก
โอ้ได้ยินจากใจ ว่าอาวุธของอเล็กกากแล้วอเล็กอยาก
โอ้โห
ของเราเหนือคาดหมาย โดนศัตรูลอยหลังโดยไม่รู้ตัว ตายซะ
รู้สึกว่าเหมือนมีคน PVP กันอยู่ตรงนี้
โดนเทนโดกับอเล็กโดนเทนโดกับเราบาถอยหลังลอยหลังโดยไม่รู้ตัวเพราะกำลังเล็งสไนกับไอหัวนุ๊บนั่นอยู่ สากำลังจะอยู่เวลาเลย
นี่คุกกี้คุกกี้เหรอเล็ก
แล้วได้ของใหม่คืออะไรไม่เคยเห็นเลย เราต้องฆ่า4 คิวก่อนถึงจะเล่นได้
อ๋อเราจำได้ของโคตรโกงอันนั้นน่ะ
ใช่
เราใช้ไม่เป็น
มันจะยิง damage 999ครบ 50 คิว
โอ้ยอเล็กอีกแล้วเราได้กล่องอีกแล้วแล้วอเล็กก็ฆ่าเราอีกแล้ว
อะไรดีมากเล็กไอ้กล่องมันโกง
โคตรโ
เฮ้ย
เป็นนรก
ไอ
ว้า
เปอร์มือ sniper อันดับหนึ่ง
ดับกลิ่นกูเลยเนี่ย
sniper อันดับ
ว้าย
เฮ้ยไม่โอ้ยฟีฟ่า นายไม่คิดที่จะใช้
อะไรเกิดมาตกใจหมดเลย
ป้ามีสไนเปอร์เลยเหรอ
เกิดมาแล้วตกใจหมดเลยกำลังเตรียมของรู้ของได้อะไรอยู่เลย
เอ้ยนี่แม่งห้าวว่ะเฮ้ย สาได้ปืนดี เฮ้ยเราก็เรื่องเหลือง
ว้าย
คุกกี้คุกกี้
เออ
ตัวสุดท้ายพอดี
ตายเลย
เฮลโลกะ อยู่ดูอยู่กัน
โอ้ยไอ้
อ่า
ขนมปังไหมครับ
เพื่อ
ขนมปังไป
พระเจ้าอยู่พี่ซีด
ขนมปังไปขนมปังไปโอ้ขนมปัง
ปืนโกง
พระเจ้ามอง
ปืนโกง
ไป
ป้าได้ปืนโกง
มันได้โกงอะไรขนาดนั้นกากมาก
ปากที่ไหนล่ะอย่ามามั่วเราเคยใช้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มัน
เราเคยใช้
เดี๋ยวนี้มัน
อย่ามามั่วมัน
เสียงมันเป็นคนนะ
อัตนะ เฉือนนะเล็กเฉือนนะเล็กเล็ก เล็ก ตายดีกว่าอาวุธแกะ
เกิดใกล้ๆกูเลยวะ โอ้โห ล่วง
เราจะขึ้น
ล่วง
มาโซ่
ว้า เร็ว
เราจะขึ้นไปข้างบน ไหนก็ได้
มาสิครับสปีดรันตื้อตื้อตื้ออุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลงปัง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 ปัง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 
อัชราลาลาลา
ปืนอะไรอ่ะ
ป่วย
เฮ้ยภูได้ปืนโกง
อามซ่า
โอ้อย่ามามั่ว
อามซ่า
พัมซ่าต้องชื่อพัมซ่าอย่างนี้ชื่อภู โตอย่ามามั่ว พัมซ่าเลย
อามซ่าเชื่อ ดีดี
กูเล่นไม่เป็นเกมมิ่งกูเล่นไม่เป็นเกมมิ่งกูเล่นไม่เป็นเกมมิ่ง
โอ้ ย โอ้ยระวังแน่คุณกองโอ้ย
โกงอะไรแผ่นดินโกงตรงไหน
โอ้ย
ข้างในหน้าไม้โกง
ไม่น้ำไม้ไม่ใช้
โอ๊ย
เฮ้ยมาจากไหนวะ
ตาของคมมันอายุไว
ว้า ธนูลูกกับธนูปักคอทีเดียวแตก
โอ้ยเพิ่มเลือดอยู่ ระวัง
อเล็กสอยเรา
อยู่สปากา
โอ้
แต่ปากา
แม่ง เกิด
ว้าว
โอ้โห
ขับไม่ออกเลยแม่งมาเกิดทีเดียว3 คนตรงเนี้ย
ตอนแรกกำลังรู้ว่าถ้าเต็มท่าอะไรแม่งอยู่ดีเอาแล้วบักเติงอะไรวะ
ไอ้สัตว์
หัว
เฮ้ยเล่นสไนเล่นสไน อะไรอะไรเล่นสไนเอือ อ่ะฮะ แนะนำไม้อะ
โอ้ปีโนปีโนปีโนปี
เอ้ย เล็ก
อยู่นิ่งๆนี่คือตัวประกันเทนเดอร์อย่าขึ้นมาเรามีตัวประกันอยู่เราจะเอาปืนจ่อหัวไว้แล้ว เหี้ยไอ้เหี้ยสัตว์นรกเอ้ย
ดูเอามาโซ่อ่ะ กูตัวประกันก่อน
อยากโดนงูอ่าน
กูตัวประกัน
<laughs>
โอ้
ไอ้ดอกไอ้ดอก
โดอย่าขึ้นมา
เราเอาลูกบอลไปเล่นกันไหมเด็กๆอยากได้ลูกบอลเล่นไหม
ปล่อยแม่เลย
ไอ้โด หันไปฝั่งนี้หน่อย นั่น
เออ
โดปิงเด็ก
อะไรเกิดที่ตรงกัน
เอาลูกบอลลูกบอลฝีมือลูกบอลไหมล่ะเอาลูกบอลไหมลูกบอลไหมฮะลูกบอลไหม
โอ้ได้ของกากอีกแล้ว กากอีกแล้ว
ของกากคือของเทพของสลับลาบักอะ sniper ว่ากากมากกว่าฮะ
ตายคือตายเลย เจ็บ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 
โอ้ sniper กูลูกบอลโคตรกาก
บอลดีกว่า sniper กากโอ้บอกแล้ว กาก
<laughs> ลูกบอลเก่งลูกบอล
โอ้ได้ของกากแล้วอ่ะ90เป็น ร้านธรรมดา ตาย เลิกเปลี่ยนของเอดีมาก
ก็มี
โอ้ด่านนี้ฉันชอบจริงๆเลย
แค่เราเจอชื่อคนหนึ่งแล้วนะครับเขาชื่อว่าอะไรก็
โอ้
เออ
บอย
อเล็กเออ อะไรทำไมอเล็กจะ
Stop what you're
ตัวเอง
Stop.
ทำเอ็กอเล็กไว้เยอะนี้ผม
เออ
แต่รัวเลยล้อบักอ่ะ
มึงไม่โดนให้เขาค่ะ
ว้า แล้วบักมีขี้
เกิดมาตายเกิดมาตาย
โอ้อะไรคือการเกิดแล้วตายวะ
เขาเรียกว่าสเต็ปตุยหลัง
ปีละดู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  อุตส่าห์ได้น้ำผึ้ง
ลูกกระสุนไม่ออก เฮ้ย ลูกกระสุนไม่ออกกระโดดไป ตายต้องตาย
ผมคือบ่อย
I never see the moon, it's my supply you, there's the most.
เฮ้ย อะไรวะ
ที่อะไรฮี่ฮี่อยู่นั่นแหละ ตายกันเองทีนี้
ใครแม่งใช้มอไซค์วะ โอ้โหแล้วมันตายทางสวยมากเลยกองตูด
อ๋อสายเอวสายเอว
รอยเฟดาปะปะปัมปะปะปิมปะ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 ปัม
น่ากลัวแถวนี้มันน่ากลัว
เทนโดสวัสดี สวัสดี อ่า
อุ้ยไม่ไม่ไม่
สวัสดีอ่า สวัสดี
ไม่อยากหวัดดีด้วย
อ่า
ไม่อยากหวัดดีด้วย ส้นตีน
อเล็ก สวัสดีอเล็ก สวัสดีอเล็ก
โอเมก้าสติ๊กวันนี่ติ๊กต็อกชาเลนจ์โอเมก้า
สวัสดี สวัสดี
เพื่อแล้วหก
โอเมก้าสติงฟันนี่
เอาดาบไปไล่ฟัน
สวัสดี
โอเมก้าสติงฟันนี่
อ่าสวัสดีอ่า
ติ๊กต็อกชาเลนจ์โอเมก้าสไปซี่ชาเลนจ์
สวัสดี เอื้อ
หวัดดีหนู
สวัสดีใคร
อะไร
หวัดดี
อ่ะอาคาเคราบะ
หวัดดีหวัดดี เฮ้ย
เอื้อปืนกะ
<laughs> เล่นเขาอยู่เหรอปูชิน้ำทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
อะไรไม่ตกเลย
โอ้
เอื้อปืนไก่แล้ว
ใช่
เอ้าทำไม
มันก็บิน
เราบักนอนเอ็งเม่งตรงนั้นน่ะ
ก็รู้จักนี่ไหม
ชอตเฮ้ยเกือบ
เอาเป้าลงมือเปล่ารู้สึกไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยชอตได้มันโดนหัวเต็มๆนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย headshot ดูไม่โดนสักเม็ดเลย
ยังไม่ตาย
headshot
ช็อตแมวอะไรล่ะฮะ
โลหายว่ะ โลกกำลังเดินด้วยความเงียบ
ไม่เห็น
เว็บ
เปิดโปร เปิดโปรทีเดียวครับพี่น้อง
เปิดโป อยากเจอโปอยากเจอโป
รู้สึกว่ามีคนล่องหน
เปิดโปร Starburst Stream
อเล็ก พี่ฟ้าพี่ฟ้า
เฮ้ย เฮ้ย เปิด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 
เข้ามือเปล่าเราจะได้ไม่ต้องค่ะ เออ แบงแบงไอ้สัตว์ปืนมา
ลีนอีก
แอ็กโฟ
เอาเปิดเปิด เฮ้ยไอวีอาร์พีจีอาร์พีจีนี่ยังไงตั้งกันสอน
โอ้ย
ให้เด็กมันรู้
ลอยหลังลอยหลังลอยหลังลอยลอยลอย
เออลอยหลังเจ็บลอยหลังแล้วกันเยอะ
แต่ เจ็บปวดทรมาน
เทคนิคการหลอยไม่ได้มาง่ายๆนะครับพี่น้อง
โอเคเราเอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็จบไว้เพียงเท่านี้กันดีกว่าครับ
แม่ง
อย่าลืมกดไลค์ ผมขอตัวลาก่อนแค่นี้ก่อนครับ
จริงๆ
บาย
จริงๆอะไรล่ะเฮ้ย